คนที่ไม่มีทางเจริญก้าวหน้า
เด็กชายพิสิทธิ์นารี หรือน้องยูโร อ่านแบบเรียนภาษาไทยชั้นป .5 อย่างคล่องแคล่ว ทั้งที่กำลังเรียนอยู่ในระดับชั้นป .2 จังหวัดนครราชสีมา นอกจากการฝึกอ่านแบบเรียนภาษาไทยของชั้นป .5 แล้ว น้องยูโรยังชอบการเขียนหนังสือ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษอีกด้วย
ทีมข่าวลงพื้นที่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะ มาสะท้อนเรื่องราวชีวิตของเด็กคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมชื่อว่าน้องยูโร อายุเพียง 9 ขวบเท่านั้นนะคะ แม้ว่าร่างกายจะพิการตั้งแต่กำเนิด แต่ก็ไม่เคยย่อท้อในชีวิต กลับเป็นเด็กอารมณ์ดี และมีพรสวรรค์หลายด้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นเล่านิทานเก่ง เขียนหนังสือก็คล่องแบบนี้เลยค่ะ
นางสาวกุหลาบชมน้อย ย่าของน้องยูโรเล่าว่าหลานชายเป็นเด็กร่าเริง อารมณ์ดี ขยันเรียน และฉลาดในการเรียนรู้ทุกวิชาทำให้คุณครูมักจะมอบหมายให้หลานชายออกไปอ่านหนังสือหน้าห้องเรียนให้เพื่อนฟังเป็นประจำ ความฉลาดของหลานทำให้ผู้เป็นย่าแสดงความห่วงใยถึงอนาคตด้านการศึกษา เพราะในอนาคตผู้เป็นย่ามีเวลาไม่นานนักที่จะอยู่ดูแลหลานชายไปจนจบการศึกษา และช่วยเหลือในการประกอบอาชีพ
อารมณ์ดีค่ะอารมณ์ดีถ้าอยู่เนี่ยก็ร้องเพลงเก่งนะเนี่ยให้ร้องไม่ยอมร้อง
เขาเขิน
เขาเขิน
เขาเรียนเก่งไหมคะ
เรียนเก่งอ่ะก็ฉลาดนะอ่านหนังสืออ่านอะไรเงี้ยคุณครูให้ไปอ่านให้เด็กป .4 ฟังอ่ะ
เล่านิทานเหรอคะหรือว่าอะไร
อ่านหนังสือเนี่ยให้เด็กป .4 ฟังเพื่อนป .4 อ่ะ ก็คิดเหมือนกันว่าถ้าย่าตายไปแล้วเราจะทำไงเขาก็คงจะเขาก็ต้องอยู่ได้ ในตัวของเขาอะแหละ ถั่วเฉลี่ยทั้งวันหนึ่งอ่ะ เดือนหนึ่งได้ตัววันหนึ่งตก200แต่ถ้าไม่มีคนตัดเราก็จะไม่
มันก็ไม่ได้แสดงว่ารายได้ก็ไม่แน่นอน
ได้ไง จ้ะ ไม่แน่นอนไม่แน่นอน
ผมชื่อพิสิทธิ์นาลี นามสกุลนาลี อยู่ชั้นประถมป 2/2 อายุ 9 ขวบ
ชอบไหมคะเวลาไปโรงเรียน
ชอบครับ
เพราะอะไรคะ
มีเพื่อนเยอะ
มีเพื่อนกี่คนเอ่ย
24 คนครับ
และเพื่อนเพื่อนเพื่อนคุณครูน่ารักไหม
น่ารักครับ
แล้วเขาดูแลเรายังไงบ้างเวลาไปเรียน
ก็ถึงพอกลางวันก็ตักข้าวแล้วก็ พาไปกลับห้องแล้วก็ ไปเล่นกับเพื่อน
เล่นอะไรกับเพื่อนคะ
วิ่งไล่จับ
วิ่งไล่จับ
ครับ
ยังไงอะ ใครชนะ
ไม่มี ก็เล่นสนุก
เล่นสนุก
ครับ
นายพุทธิพัฒน์เชี่ยวตระการสมาชิกชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้เป็นผู้ที่พบเจอครอบครัวน้องยูโรและติดต่อมายังรายการทุกข์ชาวบ้านเพื่อต้องการให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาให้คำแนะนำและช่วยเหลือครอบครัวน้องยูโรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะการส่งเสริมด้านการศึกษา
คือผมอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวอยู่แล้วนะครับ ก็ไปไปมาก็เจอกับคุณย่าเขาประจำฮะน้องยูโรก็นะครับเขาเป็นเด็กพิการครับ ก็ค่อนข้างจะลำบากฮะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็คุณย่าดูแลครับ
น้องยูโรอาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนี้กับย่า โดยผู้เป็นย่ามีรายได้จากการรับจ้างตัดเย็บเสื้อผ้า มีรายได้วันละไม่เกิน200 บาท และบางวันก็ไม่มีลูกค้า ทำให้ในแต่ละเดือนมีรายได้ไม่มากพอที่จะเลี้ยงดูน้องยูโร ณัฐวุฒิรองสวัสดิ์ถ่ายภาพ เรวดีแซ่ตัน TNN ช่อง 16 รายงาน
W X Y and Z.
เก่งมาก ค่ะเมื่อได้เห็นเรื่องราวชีวิตของน้องยูโรแล้วก็ผู้เป็นย่าแล้วนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่อยากที่จะส่งต่อทานน้ำใจนะคะก็สามารถ ติดตามช่องทางการช่วยเหลือได้ตามนี้เลยนะคะเป็นช่องทางการช่วยเหลือครอบครัวของนายพิสิทธิ์นารีค่ะสามารถโอนเป็นเงินก็ได้นะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือทางด้านการศึกษาให้กับน้องยูโรนะคะได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 339-111-2956 ชื่อบัญชีกุหลาบชมน้อยค่ะซึ่งเป็นบัญชีของคุณย่าน้องยูโรโดยตรงนะคะหรือคุณผู้ชมเองก็สามารถโทรไปพูดคุยกับคุณย่าของน้องยูโรได้ที่เบอร์ 0835597964 โดยสิ่งของที่จำเป็นของน้องยูโรที่ต้องการมากที่สุดนะคะนั่นก็คือแพมเพิร์สสำหรับเด็กอายุ 9 ขวบไซส์ XXL ค่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในเยาวชนที่น่าสนับสนุนนะครับเพราะว่ามี
ค่ะ
EQ ที่ดีจากการที่พูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์เนี่ย
ใช
ก็ถือ่ว่าเขานั้นไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นพิการแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองนั้นต้องต่อสู้ต่อไปแล้วก็อยู่ด้วยความสุขนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ